สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกม Path of Exile สอง นะครับ แล้วอยากที่จะลองใช้จอยดูนะครับ เพื่อนๆต้องดูคลิปนี้ครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธี Setup จอยนะครับ แล้วก็ เอ่อ control เบื้องต้นนะครับสำหรับเกม Path of Exile ภาค สอง นี้นะครับ ว่าเราจะใช้ปุ่มอะไรยังไง แล้วมันสะดวกไงนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Papa Pai Gamer นะครับ อย่างที่ต้นคลิปได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ setup จอยนะครับสำหรับผู้เล่นที่ซื้อเกมใน Steam นะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าจอแรกของ Steam มาก่อนนะครับ ให้เรามาที่ Steam ด้านมุมซ้ายบนนะครับ เลือก Setting นะครับ เพื่อนเลื่อนลงมาแถบข้างล่างครับ เลือกคำว่า Controller นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างตอนนี้ครับผมเสียบจอย Switch Pro Controller อยู่ของเครื่อง Nintendo Switch นะครับ อันนี้ผมมันก็จะมีขึ้นนะ เออ ถ้าใครเล่น เอ่อ จอยของ พี เอส สี่ หรืออะไรเงี้ย มันก็จะมีชื่อบอกนะครับ หรือเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นจอย Xbox นะ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนพวก layout พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นของ Xbox เนาะ เออ มันก็จะมีชื่อบอกเรานะครับ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ เอ่อ ยังไม่เคยใช้จอยเล่นนะครับใน Steam นะครับ เพื่อนๆต้องเข้ามาที่ตัว controller ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาแถบด้านล่างนะครับ ให้เรากด Enable Steam Input for Xbox Controller นะครับ กดเปิดไว้นะครับ แล้วก็ Enable Steam Input for Switch Pro Controller นะครับ อ่ะ สองตัวนี้เพื่อนๆต้องเปิดไว้นะครับ อ่ะ ทีนี้หลังจากที่เราเปิดมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถปิดได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเข้ามา test จอยได้นะ เออเนี่ย ลองกด test ดูก็ได้นะครับ มันก็จะมีพวก Input ให้เราลองกดดูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าเกมมานะครับ อันนี้เราสามารถใช้จอยได้เลยนะครับ อ่ะ เนี่ย อันนี้ผมลองเลื่อนจอย เดี๋ยวผมจะเปิดตัวจอยไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าพอผมกดปุ่มจอยเนี่ย ไอตัว cursor นะครับ มันก็จะเลื่อนตามจอยเรานะครับ ครับ แล้วหลังจากที่เราเข้าเกมมานะครับ เราจะเห็นว่าตัวแถบเมนู controller นะครับ มันจะอยู่ทางด้านล่างนะครับของหน้าจอนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะมีปุ่มเนี่ยขึ้นลงซ้ายขวา A X Y B R B แล้วก็ R T นะครับ ซึ่งปุ่มนี้เป็นปุ่มพื้นฐานนะครับสำหรับเอ่อที่เกมนะครับ มัน setup มาให้เรานะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะเปลี่ยนปุ่มนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มเอ่อทางด้านซ้ายบนนะครับ ค้างไว้นะครับ อ่า ทีเนี้ยมันก็จะมี Quick Menu มาให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ หน้าจอตั้งปุ่มนะครับปึ๊บ ทีนี้มันก็จะมีตัวคอนโซลโผล่ขึ้นมาสองชุดนะครับ ชุดแรกนี่คือเป็นชุดที่เราใช้ปกตินะครับ เป็นชุดที่เราแบบไม่ต้องกดอะไรนะครับ ก็คือสามารถกดปุ่มแล้วใช้ได้เลยนะครับ กับชุดที่สองตัวนี้นะครับ เราจะต้องกดตัว แอล ที นะครับ หรือว่าถ้าเป็น จอย Play นะครับ ก็คือ แอล สอง ค้างไว้นะครับ ถึงจะใช้ไอ้แถบด้านล่างได้นะครับ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มเบื้องต้นกันก่อนนะครับ อันนี้ก็พวกนี้เป็นปืนของหน้าไม้นะครับ ที่ผมตั้งไว้เนาะ ทีนี้สมมุติว่าผมอยากใช้ธนูนะครับ ให้ทำไงนะครับ ทีนี้ผมก็จะกด มันจะมีปุ่ม Y นะครับ กดนำออกนะครับปึ๊บ skill ตรงนี้จะหายไปนะครับ เราสามารถกด X นะครับ เพื่อที่จะเลือก skill มาได้เว้ย อย่างเช่น อ่ะอาวุธผมเล่นอาวุธสองชนิดนะครับ ก็อันแรกก็คือยิงใช้หน้าไม้ยิงนะครับ ปุ่มที่สองใช้ธนูยิงนะครับ อ่ะแล้วตัวหน้าไม้นะครับ มันอาจจะมีต้อง reload สมมุติว่าเรายิงไปห้านัดอย่างเงี้ย เราอยาก reload เลยนะครับ เราก็สามารถมาตั้งที่ปุ่ม X ได้นะครับ ปุ่ม X หรือปุ่มสี่เหลี่ยมเนาะ เออ ปุ่มนี้ก็จะ feel แบบคล้ายๆกับเวลาเราเล่นเกมพวก เอฟ พี เอส นะครับ กดสี่เหลี่ยมก็จะเติมกระสุนนะ เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูเนาะ อ่ะ ยิงอย่างนี้ใช่ป่ะ กด X ปุ๊บ เติมกระสุนเห็นป่ะ อ่า เพื่อนๆดูด้านล่างนะ เห็นป่ะเลขมันลด เหลือหนึ่งกด X ปุ๊บ เติมกระสุนนะครับ หรือสมมติว่าเราไม่อยากใช้หน้าไม้ อยากใช้ธนูยิงนะครับ เราสามารถกด อาร์ หนึ่ง ค้างแล้วยิงได้เลยนะครับ อ่า ส่วนตัว อนาล็อกขวาก็เป็นตัวที่ใช้บังคับทิศทางนะครับ เห็นป่ะ เออ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่สมมุติว่าเล่นหน้าไม้ที่เราอาจจะใช้ skill หลายตัวนะครับเนี่ย เช่นมันจะมีเนี่ยยิงลูกระเบิดใช่ป่ะ มีป้อมอะไรพวกนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ก็คือ ให้เรามา setup เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ อย่างตอนนี้ผมมีสอนพื้นฐานใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนจากตัวลูกศรที่พื้นฐานนะครับ มายิงลูกระเบิดแทนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมเอาออกไปก่อน อันนี้เป็นธนูนะครับ อ่ะ ปุ่ม B กิ้งหลบลืมบอกนะ อ่ะ สมมุติ เวลาเรายิงธรรมดาปุ๊บ ตอนนี้เราใส่แม็กที่เป็นกระสุนพื้นฐานอยู่นะครับ วิธีการที่เราจะสลับกระสุนนะครับ ก็ให้เรากด Y อ่ะ เป็นกระสุนที่เราเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ทีนี้เวลาเรายิง เราจะยิงเป็นลูกระเบิดแล้วนะครับ เห็นปะเออ อ่ะ ถ้าอยากกลับมาใช้กระสุนแบบเดิมทำไง เราก็กด X นะครับ เราก็สามารถใช้กระสุนแบบเดิมได้นะครับ อ่ะ ถ้าอยากเปลี่ยนลูกระเบิดปุ๊บ กด Y ยิงปุ๊บ อ่ะ เราสามารถกด X Y สลับกันนะครับ เพื่อที่ใช้กระสุนสลับกันได้นะครับ เพื่อนๆเห็นปะเออ อันนี้เป็นข้อดีของการใช้จอยนะครับ ตรงที่เราจะสามารถสลับกระสุนได้ทันทีนะครับ อ่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปแบบว่าเอานิ้วไปค้ำกดหนึ่งกดสองอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ โดยเฉพาะคนเล่น mecernary นะครับ ตัวกระสุนอ่ะมันจะเยอะกว่าคลาสอื่นๆนะครับ เราก็อาจจะเอามาตั้งที่ปุ่มข้างล่างด้วยนะครับ อ่า อย่างเช่น เดี๋ยว X นี่ผมเป็นกระสุนธรรมดาใช่ป่ะ ถ้าผมเอาเจาะเกราะกับลูกซองใส่มาด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะ ปึ๊บ ตอนนี้ยิงกระสุนธรรมดาใช่ไหมครับ ถ้าเรากด แอล ที ค้างไว้นะครับ แล้วกด X ทีเนี้ยมันจะยิงเป็นเจาะเกราะเว้ย เห็นป่ะ หรือถ้าเรากด เอ่อ แอล ที แล้วกด Y นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลูกแตกใช่ป่ะ ถ้ากด Y โดยที่ไม่ต้องกด แอล ที ค้าง เป็นลูกระเบิด เห็นไหมครับว่าเราสามารถสลับอาวุธนะครับ ไปไปมาๆนะครับ ได้สี่ประเภทเลยนะ เออ จริงๆมันได้มากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือผมใส่ไว้สี่อย่าง เราก็สามารถที่จะสลับได้สี่แบบเลยเนาะ เออ สำหรับคนเล่นคลาสอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะมีเวทน้ำแข็งปุ่มหนึ่ง เวทไฟปุ่มหนึ่ง เวทสายฟ้าปุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการ setup ปุ่มเบื้องต้นนะครับ สำหรับคนที่กำลังคิดว่าอาจจะอยากซื้อจอยมาลองเล่นดูนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ไปลองปรับปุ่มเอาตามถนัดนะครับ เออ แต่ว่าเนี่ยปุ่มหลักๆนะครับ ที่เป็นปุ่ม A สังเกตว่ามันจะมีรูปมืออยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เราใช้สำหรับเก็บของนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าเราก็ไม่ต้องเอาอะไรไปใส่มันนะครับ อ่า แล้วก็ปุ่ม B กิ้งหลบนะครับ อันนี้ก็หลายๆเกมก็ใช้ปุ่มนี้เนาะ เพื่อที่จะให้เราไม่งงอะครับ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนสองปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม A กับปุ่ม B เนาะ เออ นอกนั้นเราก็ตามถนัดเลยนะครับ อ่ะ แล้วอย่างขวดเลือดล่ะ อย่างขวดเลือด ปุ่มเลือดนะครับ สำหรับปุ่มเลือดเรากดซ้ายใช้นะครับ มานากดขวาอะไรเงี้ย อันนี้เราก็เปลี่ยนตามถนัดได้นะครับ สมมติว่าเราแบบเล่นๆอยู่แล้วมันแบบรู้สึกว่ามันใช้ยากอะครับ เราสามารถเปลี่ยน ปุ่มเลื่อนนะครับ มาเป็นปุ่ม แอล บี แทนก็ได้ เออ หรือถ้าสมมุติว่าแบบเรา กดแบบชอบกดผิดชอบกดแบบไปเปิดวาร์ปเงี้ย สมมติจะกินเลือดไปกดเปิดวาร์ปแทนเงี้ย เราก็สามารถที่จะเอาปุ่ม เปิดวาร์ปนะครับ ย้ายไปอยู่เมนูหลังแทน เออ เพื่อที่จะป้องกันการกดผิดนะครับ เพราะปุ่มแถวหลังเราต้องกด แอล ที ก่อน แล้วก็กด ค่อยกดใช้นะครับ อ่ะ มันก็ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ กำลังฝึกใช้จอยหรืออะไรนะครับ มีปัญหาก็สามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย